ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ ตับหมูค่ะ ตับหมูลงไปผัด ไฟแรงๆนะคะ ที่เป็นวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ มีดอกหอม มีน้ำซอส กระเทียม ใส่น้ำซอสลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ตับหมูค่ะ ตับหมูลงไปผัด ไฟแรงๆนะคะ ไหมคะ ไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ ผัดตับหมูใส่ดอกหอมค่ะ มาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะ ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ ใช้ไฟแรงๆ ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ ใช้ไฟแรงๆค่ะ ผัดให้หอม ผัดให้เหลือง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ ผัดตับหมูใส่ดอกหอมค่ะ มาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ ผัดตับหมูใส่ดอกหอมค่ะ มาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะคะ กระเทียมเจียวลงไปผัดนะคะ เอากระเทียม ลงไปผัดให้หอมนะคะ ตับหมูค่ะ ตับหมูลงไปผัด ไฟแรงๆนะคะ ใช้ไฟแรงๆ ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ ผัดตับหมูใส่ดอกหอมค่ะ มาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะไหมคะ ตับสุกแล้ว นะคะ ที่เป็นวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ มีดอกหอม มีน้ำซอส กระเทียม ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ ตับสุกแล้วไหมคะ ตับสุกแล้ว กระเทียมเจียวลงไปผัดนะคะ เอากระเทียม ลงไปผัดให้หอมนะคะ พอกระเทียมเจียวหอมเหลืองหอมแล้วเราก็ เอาหมูลงไปผัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ ผัดตับหมูใส่ ดอกหอมค่ะ มาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะคะ ผัดค่ะ ใช้ไฟแรงๆ ใส่น้ำซอสลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ กระเทียมเจียวลงไปผัดนะคะ เอากระเทียม ลงไปผัดให้หอมนะคะ ใส่น้ำซอสลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ตับสุกแล้ว ผัดค่ะ ใช้ไฟแรงๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานตับหมูค่ะ ตับหมูลงไปผัด ไฟแรงๆนะคะ นะคะ ที่เป็นวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ มีดอกหอม มีน้ำซอส กระเทียม ผัดค่ะ ใช้ไฟแรงๆใช้ไฟแรงๆ เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทาน เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทาน ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะใช้ไฟแรงๆ ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ แล้วก็ตับหมูค่ะ เทน้ำมันใส่ค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานใช้ไฟแรงๆค่ะ ผัดให้หอมผัดให้เหลือง กระเทียมเจียวลงไปผัดนะคะเอากระเทียม ลงไปผัดให้หอมนะคะ ตับหมูค่ะ ตับหมูลงไปผัด ไฟแรงๆนะคะ ผัดค่ะ ใช้ไฟแรงๆแล้วก็ตับหมูค่ะ เทน้ำมันใส่ค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นะคะ ที่เป็นวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ มีดอกหอมมีน้ำซอสกระเทียม ไหมคะ ใช้ไฟแรงๆค่ะ ผัดให้หอมผัดให้เหลือง พอกระเทียมเจียวหอมเหลืองหอมแล้วเราก็ เอาหมูลงไปผัดเลยค่ะ ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ เลยนะคะ กระเทียมเจียวลงไปผัดนะคะ เอากระเทียม ลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดค่ะ ใช้ไฟแรงๆ ไหมคะ ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ใส่ดอกหอมนะคะ